โอ้ย
สุดยอดเลย
โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วคุณผู้ชมยังไม่ได้ใส่ต่อเลยอะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมหมูย่างที่เด็ดที่เด็ดเลยเขาดูหน่อยพ่อ จัดไป
เอา
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่แล้วครับกับของอร่อยต่อที่เราว่าจะทำเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะจะเป็นเมนูอะไรมาติดตามครับคุยกันไว้แล้วของเด็ดแน่นอนแล้ววันนี้เราก็ทำหมูนะครับหมูดมควันโอ้ยนี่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 แหละเมนูเด็ดเราครับต่อกับหน่อไม้ดองนะอันนี้หน่อไม้ดองต้มไว้นะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะไปดูกันไปดูหมูดมควันเราถึงไหนไม่รู้ครับโอ้ดูดูกำลังช่วยกันวันนี้พี่ชายก็มาช่วยด้วยนะครับ ป้า ถึงไหนละเดี๋ยวขอดูอุ้ยหมูดมควันครับอันนี้หมูสามชั้นดมควันนะครับดูสีสวยเลย นู่น กำลังใส่หน้ากากครับกันควันได้ดีเลยมีคนละอันครับไม่งั้นไม่ไหวนะค่อยๆดมควันไปนะครับดูสีดิอุ้ยเดี๋ยวค่อยกลับดงกลับด้านปิดฝาอบไว้ครับไม่ให้ไฟแรงเกินไปแล้วก็ไม่ให้ไฟเบาเกินไปนะครับพอกำลังไปกลับอยู่เพราะต้มหน่อไว้นานยังนะ หน่อไม้ดองต้มไว้หน่อ โอ้ ต้องต้มนะครับหน่อไม้ดองไม่ใช่ว่าสามารถกินได้เลยนะโห
เนาะนี่
โล่งเลยเป็นไง
ถามมีแหนมได้นะ
<laughs> เสียงมาอ้าวพ่อดินไปหน่อย ช่วยได้เยอะใช่ไหมหน้ากากอ่ะ
เยอะอะ
วันนี้ทำเยอะครับพี่ชายก็เลยมาช่วย
ร้อยกว่าเลย
กัน
ร้อยกว่าโล
วันนี้พี่มาอีกก็ได้กินต่ออีกแล้ววันก่อนเราทำเนื้อก็กินต่อนะ
มาหน่อไม่ร้องโคตรตัว ชุดยอดละ
ทำแบบสูตรเดียวกับที่เราคั่วใส่ปลาไหลยักษ์นะ
นั่นน่ะ
มันต้องสุดยอดแน่นอนอีกหนึ่งชิ้นใหญ่ๆครับอันนี้เกินครึ่งกิโลนะเพราะว่าเรากินตอนนั้นน้อยกว่านี้
เนี่ยแหละ
พี่ชายมาช่วยงานก็ได้กินของอร่อยอีกแล้ว
เอาต่อละ
ต่ออีกแล้วถ้ามาช่วยอีกรอบหน้าจะเอาต่ออีกไหม
รอบหน้าเนี่ยมีละ
แกงไอ้ผัดใส่หน่อไม้ดองนี่สุดยอดเพราะว่าเราทำตอนนั้นนะครับผัดหน่อไม้ดองใส่ปลาไหลก็สุดยอดนะ
สุดยอดนั่นก็
อันนี้ยิ่งต่อยิ่งสุดยอดอยู่แล้วครับกลิ่นมันจะหอมโอ้น่าจะเข้าแต่ล่าสุดเรากินนี่คือน้ำพริก
น้ำพริกตัว
ตัวต่อก็สุดยอดแล้วก็ยิ่งเป็นผัดหน่อนี่ก็เหมือนกันครับ
สุดยอดกะ
กินกับข้าวนี่สุดยอดผัดหน่อ
ไม่ดอง
ไม้ดอง หน่อไม้สดก็ไม่ได้นะมันต้องเป็นหน่อไม้ดอง
ต้องเปรี้ยวหน่อย
ถ้าจะผัดใช่
ออกเปรี้ยว
จีพงจีพริกหน่อยครับโอ้ยดูคุณผู้ชม ดูดิ โอ้ย
สุดยอดเลยแต่เชี่ยมเนี่ยเหรอ
ยังไม่หมดดีครับ นะ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ดูดิตัวอ่อนมันนะคุณผู้ชมที่มันเริ่มเป็นตัวแล้วอะ
ฮะ
เนี่ย
ตัวลงตัวลงตัวลง
โอ้ยเนี่ยจิกกุ่งของจริง ตัวมันใหญ่เหมือนจิ้งหรีดจริงว่าแล้วทำไมเขาเรียกจิ้งหรีด
เนาะ เดี๋ยวที่รู้
ต่อจิกกุ่ง มาล้างให้สะอาดเดี๋ยวเราจะมาผัดใส่หน่อกันครับล้างสะอาดเรียบร้อยครับผมดูดิโอ้โห เต็มจานเต็มจานระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปจี่พริก จี่ให้หอมเนาะแล้วมาคั่วมาโขลกแล้วก็คั่วใส่กระเทียมเนี่ย
จ้ะ เนี่ย
ใส่ขมิ้นปรุงรสเกลือชูรสโอ้โหผัดหน่อไม้ดองลงไปนี่ ไป
เอาเนอะ
ต้องต้มนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหน่อไม้ดองแล้วกินได้นะต้มให้มันแบบ
ลงไป ฮะ
ให้มันสุกอ่ะโอ้กินนี่
นี่ กินหอมเลยนี่
<laughs> อันนี้ใส่ขมิ้นเกลือชูรส ใส่ใบขิง
เออนั่นแหละ
มะเขือก็แกงหน่อนะไม่ต้องใส่อะไรแล้ว
อันนี้ผมใช้ผมไปใช้นั่นแหละ
นี่ต้มเปล่าๆเนาะ
ต้มเปล่าๆต้มใช้ช่วยหน่อยเกลือหน่อย
ครับ
เอาละโบราณนี่
ตัวนะครับไม่เอาน้ำนะน้ำนี่ก็ทิ้งเลยครับมันเปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆหอมๆนะน้ำเนี่ย มันจะเปรี้ยวเกินไปครับถ้าเรานำมาผัดด้วยพักไว้ครับโอ้ทำไม่หมดเพราะมันเยอะอะ
โอ้เกลือไงกะ
เนาะผัดสักครึ่งหนึ่งแต่นี่เราต้มไว้แล้วนะครับเอาไปทำอะไรกินต่อก็ได้นะแช่เย็นไว้ก็ได้ครับ
นี่
นี่คือต้มสุกเรียบร้อยพร้อมกิน จะกินเปล่าๆอย่างนี้ได้เลยเนาะมันสุกละ
ได้กะ
พริกนี่ต้องจี่หอมๆครับ จี่แล้วมาโขลกมาผัดด้วยมันจะหอมมาก จริงใช้พริกสดก็ได้แต่มันจะไม่ค่อยหอมกลิ่นจี่นะเราต้องพยายามจี่ไฟหน่อย หอมๆเลยอะไรดี
โขกหอมเลยก่อนโขกหอมข้าวก่อน
อันนี้เราเอาเปลือกมันด้วยนะคุณผู้ชมเปลือกที่ไหม้เนี่ย
เอาหมดนะ
มันจะหอมหอมตรงนี้แหละหอมกลิ่นเปลือกไหม้นี่แหละ
โขกกันเลยก่อน
กระเทียมก่อนเนาะ
กระเทียมก่อน
เทียมก่อน โขลกกระเทียมจะได้ผัดหอมๆนะครับ นำกระเทียมผัดน้ำมันก่อนนะ
ค่ะ
มันจะหอมเลยคุณผู้ชม
สุดยอดเลย
ตามด้วยพริกที่เราจี่ไว้ ใส่เลยเนาะเอาเลยครับ
เธอ มานี่
ปึ๊บ ทั้งปงทั้งเปลือกรอยมงรอยไหม้มันจะหอมครับ จัดไป ไอพวยพุ่งกินออกมาเลย
เผ็ดเปรี้ยวมัน
เปรี้ยวอะไรอ่ะไม่อ๋อเปรี้ยวหน่อไม่ดองใช่เผ็ดเปรี้ยวมัน
เปรี้ยวหนูค่ะ
หอมหอมต่ออีก พูดแล้วกลืนน้ำลายต่อเลย พี่กำลังทำหมูอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเรียกตอนจะกินเนาะ
ค่ะ
มันทำนี่ก็งานถนัดเราครับ
นี่เอาละประมาณนี้
เรียบร้อย
มา
ผัดเลย
กระทะลงเตาแล้วครับตั้มเลยอ่ะ
ของอร่อยครับของอร่อย
เจ้า
ใส่น้ำมันลงไปเฮ้ยหม้อเป็นคาบอะไรอะหนอเนาะ
เนี่ย หนัวกะ
คาบหนอ หนอที่เราต้มครับ
เอาละครับดีนะเนอะเอาละใช่ไหม
เริ่มจากกระเทียม
เอาฮะ
เนี่ยต้นตอของความอร่อยครับ นี่เลยครับผัดกระเทียมให้หอมแบบนี้
ว้า
สุดยอดแน่นอน
สุดยอดสุดยอดได้นะ เอาละหอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้วนี่
ลงไป
พริกใส่ลงไป
ปวดท้อ
แค่นี้ก็น้ำพริกไอ้น้ำพริกกระเทียมแล้วมั้งเนี่ย
โอ้มาใส่หน่อลง
ตามด้วยหน่อที่เราต้มสุกแล้วนะครับ
นี่ครับ
อันนี้ใส่เท่าที่จะกินนะครับไม่เอาเยอะนะ
พอละ
นี่แค่นี้แหละ
คนไว้
เน้นต่อ
เนียนต่อเนียนต่อ
โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วคุณผู้ชมมันยังไม่ได้ใส่ต่อเลยอะ
มาผมได้ปรุงแล้วเลย
ปรุงเลยครับ ปรุงก็ ง่ายๆครับคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรเยอะเกลือชูรส
ง่าย
ผงขมิ้น
นี่ชูรสนะครับ
ชูรสครับตามด้วยเกลือ
เกลือ
นี่แหละแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยต่ออีกสักหน่อย ไม่ใช่สักหน่อยแหละทั้งถ้วยเลยแหละ <laughs> ต่อเรา ผัดหน่อให้เข้ากับพริกแบบนี้โอ้ยทีเด็ดทีเด็ดเลยเขาดูหน่อยพ่อ
เอาแล้วเนอะ
จัดไป
เอา
หนึ่งถ้วยน่าจะครึ่งโลกว่าครับ
ชวาเลย
จัดไป กินให้อิ่มครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ
หนอหน่วยนะเนอะสองนักไว้
<laughs> ต่อเยอะกว่าหน่อแล้วครับ
นั่นแหละ
เหมือนที่เรากินตอนนั้นว่าหน่อหมดก่อนไปไรอ่ะ
หนอมันก็ยังนักอยู่นะ มาเสร็จตัวหนอหน่วยละ
นะผัดให้เข้ากันอีกทีนะครับ ดอกคั่วต้องเป็นอย่างนี้ครับระหว่างที่แบบ ร้อยมันแห้งๆหน่อยนะ พ่อก็ไปดูหมูครับ เดี๋ยวผมเอาไม้ไว้ จะให้พ่อเอามาสักชิ้นหนึ่งครับพ่อ
นี่
เสียไปสักชิ้นสองชิ้นเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวย่างไปกินด้วย
มา
ย่างกินกับ
นี่
อันนี้ยังไม่ได้ที่นะแต่เราไปย่างแล้วไม่เป็นไร
เอา
ปึ๊บนี่
พอเนาะ
พอแล้ว
สองชิ้นเนี่ยพอ
แค่ไอ้คั่วต่อก็สุดยอดแล้วครับดูสีสวยเนี่ย3 ชั้น มาครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมย่างหมูนี้รอเพราะว่าพ่อกับพี่กำลังกลับด้านกันนะครับโอ้นี่ก็ได้แล้วมาเดี๋ยวผมไปเทเก็บไว้ครับจะได้กินกัน แล้วย่างหมูรอครับ ต้องคั่วแห้งๆแบบนี้ครับมาย่างกันครับโอ้โหแค่นี้เองนะยังไม่ได้ที่เต็มที่นะครับสีนี้สวยมากเลยแล้วก็กลิ่นดมควันนี่หอมมาก ใครสนใจนะครับ3 ชั้นดมควันสั่งได้ ย่างไฟแบบนี้ครับให้มันสุกสักหน่อย เซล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 นี่ดูหน่อยสิโอ้โห ดูใกล้สิครับหอมมากคุณผู้ชม แล้วก็มันจะนุ่มมากนะส่วนนี้เพราะว่ามีแต่เนื้อแล้วก็มันนะครับเป็น3 ชั้นที่ไม่มีหนังแล้วนะจะไม่เหนียวแล้วครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมหมูย่างดูดิสีน่ากินมากมาเดี๋ยวไปชิมกันครับเดี๋ยวพ่อชิมกัน เก็บหน้ากากแล้วครับ
มา
มาเดี๋ยวให้พ่อชิมก่อนระหว่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวใครนั่งกินพร้อมกันจัดเลยพ่อคำแรก
โอ้โห พอจับเปล่าๆก่อนนะ
นี่ใช้มือกินครับ
ใช้มือใช้มือใช้มือ
คลุกกับข้าวนี่โอ้โห เอาเปล่าเนาะ
เปล่าๆนะเดี๋ยวหู
คำแรกครับ
มันจะเป็นอย่างไร
นะทั้งหนอทั้งตอโอ้ย
มา นี่
คำแรกครับ เป็นไงครับ ต่อน่าจะมันนะ มีความเปรี้ยวหน่อไม้ดองหน่อย น่าจะเด็ดครับ เป็นไงครับ
อีกาหมอขนาด อีกา อีกาหมอขนาดชุดยอดอันนี้
สุดยอด
มันเปรี้ยวหอมโตความโหน เข้านี่ขนาดเลย
นี่เราหมูด้วยหมูด้วย
โอ
หมูนี่ก็ทำใหม่ๆเลยครับย่างใหม่ๆเลย
้ มา ถอดเลย
ร้อนนะพอร้อนนะย่างเนี่ย
ถอดแล้วมาถอดบอกไปออกก่อน เอาหมูในความขนาดเลยปะ
นี่หมูนี่สนใจสั่งได้ครับหมู3
นี่
ชั้นดมควัน ร้อนดีกว่าพวกย่างเนี่ยแบบไร้หนังนะครับกำลังทำสดๆกันนี่เลย
นี่ อืม
ร้อน
อืม
ได้ทียัง ควันมันอะ
เนี่ยความอะความรวมกันมันมีกลิ่นด้วยนะกลิ่นหอมรวมกันนะ
ใช่ครับ
มันนุ่มด้วย
มันไม่มีหนังไง
มันนุ่มแล้วก็มันมีกลิ่นรวมกัน จับมือนี้จับเข้า อันนี้มันเคยกินนั่นเนอะ มันเคยกินเลี่ยนนะเนี่ยกินกับข้าวนะ
ไม่อยากกินเปล่า
ไม่อยากกินเลี่ยนมา
อาหารมาอร่อยครับ
เธอ
เนี่ย
มา
กินกับมะเขือครับจัดเลยพี่ นี่กำลังกับหมูมาใหม่ๆครับ มีหน้ากากนี่ช่วยได้เยอะเนาะ
ช่วยเยอะครับโอ้โห
เรื่องคนเรื่องควันมันจะไม่เข้าครับแต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่มีความร้อนอยู่
ถ้าไม่มีนี่ มีความร้อนครับแต่ว่าถ้าไม่มีนี่
ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ไหวครับ มาครับ
เอาพี่จัดเลยลองดูคั่วหนอ
อ้าว
พ่อหนอ
ใส่ต่อ สองรอบแล้วต่อ <laughs> มาเมื่อไหร่กินต่อตลอด
รวมแต่บ้านไหนหนึ่งหู้เนอะ
เออ
หมดเลยเนอะ
ไงรสชาติเอาบรรยายรสชาติหน่อย
มันกินหนอ
หอม
หอม
เฮ้ยมันตัดเปรี้ยว
อ๋อมีความมันตัดเปรี้ยว
ได้ครับหนอครับเดี๋ยวอีก2 ตัว 3 ตัวครับ ดูเลย หอม
แตกตุบไหม
มัน ทุบเลยครับ
<laughs> จัดนอกัน นอแต่จับโดนต่อ
โคตรตัวชุดยอดอะหนูนะเนี่ย ครับ
กินต่อมันจะออกมา เหมือนพี่สวยบอกแล้วก็คือมันตัดกันเนาะ
ตัดกัน
หน่อไม้ดองมันจะมีความเปรี้ยวหน่อย สุดยอด กับมะเขือ
เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวมัน หอมต่อ
อืม
รอบที่แล้วเราทำอะไรกินนะ ต่อ
อุ๊บต่อ
อุ๊บเนาะ
อุ๊บ
รูปแบบ
รสชาติคนละอย่างนะครับไม่เหมือนกันนะ
หัวอย่าง
มันจะมีกลิ่นของ หน่อไม้ดอง แล้วก็พริกอ่ะที่เราจี่นะพ่อเนาะหอม
อืม เนี่ย
ปกติถ้าไปซื้อหน่อดองคั่ว มันจะไม่ค่อยมี ใส่อะไรเนาะเขาจะคั่วเปล่าๆมั้งน่ะ
หัวเปล่า
อืมมันกับคู่กับ กระเทียมเนี่ยพี่เนี่ย
มันกับมะเขือ
ไปขายเอาไปขายเพื่อจะเนี่ยมานะพี่ หนอ หนอโคตรโตอ่ะ ชาบาทละสามตัว
จานนี้เป็น จานนี้ถ้าขายนี่เป็นพันแล้วมั้งบอก
ชาบาทสามตัวนะ
3 บาท 3 ตัว <laughs> ได้แค่3 ตัวเองเหรอ
อืม
20 บาท 3 ตัวเอาที่เหลือให้หน่อเนาะ
อืม
หมูหอมมากรอบหน้าถ้าได้มาอีกเปลี่ยนเมนูไหมเนื้อกินต่ออยู่
ตัว
ไม่ถามพี่สวยเนี่ย
เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยน
สอง
แกงผักกาดนะพ่อเนาะ แกงผัก
วางอ่ะ วางไผ่เม็ด
ไม่ใช่ ไม่เอาต่อแล้วเขาไม่อยากกินต่อแล้วเอาแกงผักกาดให้อ่ะ
อ่า อืม
ตัวที่พ่อกินอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่าเสีย
<laughs> ตัวเขาเนี่ย กินต่อ2 ครั้งแล้วเบื่อแล้วแกงผักกาดเปล่าๆเนาะ ไม่เอาไม่ใส่เนื้อใส่ปลาใส่ผักกาดเปล่าๆเนี่ย เอาก่อนเนื้อเสือครับเนื้อเสือก็สั่งได้นะครับอยากกินเนื้อเสือ ดมควันแบบนี้เลย
เนื้อน่ะ
เนื้อเสือได้ หมูดมควันได้เนื้อนี่จะมีเนื้อสันเนื้อเสือพี่คันย่า
นุ่ม
หมูนี่จะมี3 ชั้น
สามชั้น
นอกหนัง
เอาไปทอดมันกินง่ายเลย
ว้า ย่างแป๊บเดียวครับอุ้ยร้อนร้อนร้อนจากวันนี้ แต่ร้อนร้อนมาก
นี่แหละ
มันไม่ตกมากองนี้หมดเลย
อ้าวนอนไปไหนอะ
แผนเนาะ
หนองหน่อย
นึกถึงตอนนั้นเราคั่วใส่ปลาไหล ปลาไหลก็สุดยอด
มา
ร้อนเพราะ
เข้านี่ เอา นี่เอาเลย
เอาไป
หอม
อันนี้ยังไม่ได้ที่ดีครับเนาะ กลิ่นควันยังไม่ค่อยแรงมาก
ใช่ครับ
มันต้องแรงกว่านี้ มาก่อน หน่อไม้ดองนี่ เขาทำอะไรกินอีกเนาะ ไหนก็ หน่อไม้ดอง หน่อซุปต่อแล้วอะ
นี่กัน
นะมากินเลย
มากินเกี่ยวเขา ลง
ยังไงอะ
มันเกี่ยวเขาก็ไปเล่นของนาๆตรง
อ๋อเกี่ยวข้าวเหนียวเนาะ
เนี่ยตุบเลยอะ
อันนี้ไม่กินเล่นนะมั้งพ่อ
อะไร
ข้าว ไม่กินเล่นต้องเก็บไว้หน่อยไหม
คือไปละ
กินเปล่าๆเสียดายมั้ยน่ะ
อิ่มละ
ข้าวหมดแล้วครับ
เพียบแบบ
พกมาเยอะนะข้าวอ่ะ สำหรับ3 คนแหละแต่ว่า กลับมันอร่อย ซึ่งเป็นหน่อไม้ดองข้าวเยอะ
ชุดละ
เอานะหมูนี่นะขอนะ
เอาเลยครับ
อิ่มละ
ปิดท้ายมาเอาให้ตัวเป็นตัวใหญ่ไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
กินแล้ว มา
มันจะหอมนะมันหอม
พอปิดท้ายหน่อย มันเยอะอยู่ว่าเก็บไว้ได้อยู่เนี่ย
ไม่กล้า
มาปิดท้ายหน่อยพ่อ
สองตัวครับ
ปิดท้ายมันก็มากินหมดแล้วนะ
ถ้าไม่ตั้งใจไว้นี่กินหมดแน่นอน
หมดดีกว่า
ไม่เอาไว้กินกับข้าวอร่อยกว่าครับไปตอนเย็นอีกที
นี่ ปิดท้ายครับสองตัว
เลือกตัวใหญ่
เออ
แจ๋วเลย
เอาละ
มันหอมเข้ากันมาก มีแรงหน่อยเดี๋ยวก็จะช่วยกันดูหมูดมควันนะครับยังไม่ได้ที่ดมควันอีกหน่อยให้กลิ่นมันจะหอมๆนะครับ ก็สนใจก็สั่งเข้ามาได้หมูดมควันเนาะ
ได้
นี่ก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ นี่พี่ก็มาด้วยนะครับ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
หาคนเดียวมันเพชรตัน
นั่น เหมือนกันเลยสองคนพ่อลูกอ่ะมันคำสุดท้ายแล้วนะ
หันกันสามพอ
เนื้อกินเลย
เออ
กิน
มา
มาไหม
เลยไหมอ่ะ
พี่เอาอยู่นะ
เอากัน
ฮะ
พี่เอาอยู่นะ
เอาหันกันสามหันกันหันกันหันกัน
เอาอยู่คืออะไร โอ้นี่จัดตัวใหญ่แล้วกันเอา
ไปละไปละมา
เปลี่ยนใจครับไม่ไหว
เอา มาเอาละ
มันกินด้วยกันนี่แหละ
เออมาเอา
กินด้วยกันได้ไหม
เดี๋ยวนั่นพอไปละ กินมันมั่ว
ไม่พอไว้หน่อย
อ๋อ
พอละ
อันนี้เหมือน
มันต้องมีข้าวดีเนาะพี่ว่า
ข้าวจะอร่อยมาก
ต้องกินกับข้าว
ถ้ากินเปล่าเป็นไงครับไม่ค่อยอร่อยเนาะ
ไม่ข้าวอะไรต้องมีข้าว
ขอแล้วกัน <laughs> มันหอมพริกมันนะพ่อเนาะเราจี่อ่ะถ้าไม่จี่ผมว่าไม่อร่อยอย่างเงี้ยเนี่ยพริกอ่ะ
เขาลองจี
ถ้าใช้พริกสดน่าจะไม่เป็นอย่างนี้ พริกจี่มันหอม
จีมาโคแล้วกันเนาะ เจียวกว่าเทมหน่อย
ถ้าไม่มีหน่อตัดที่มันกินอีเปล่าๆไม่ได้นะเพราะพี่ว่า
น้ำมันเกินเนาะ
มันแล้วมัน ตัดไปมันไม่เลี่ยนเลยเนี่ย
แต่รอบก่อนก็ไม่มีอะไรตัดนะ <laughs> ที่เราอุ๊บเนี่ย
นั่นดอกอุ๊บ
เดี๋ยวเราหานี่มาอีกว่าต่อที่เป็นตัวเล็กอ่ะผมว่ารู้สึกว่าต่อตัวเล็กอ่ะกลิ่นมันจะแรงกว่านี้นะ
ยังหน่อย
เนาะ
กลิ่นจะหอมแม่นแม่นหอม
ถ้ามีต่อตัวเล็ก
ตัวอยากท้ากินมันนัก
มัน
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวถ้ามีต่ออีกเขาเรียกพี่เสือมาชิม เดี๋ยวทุกคนก็จะจำอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
มาเลยกินต่อตลอด
ชายต่อชายต่อ
ชายต่อ
มา วันนี้ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เกลี้ยงครับก็จะเก็บไม่เก็บละ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาพ่อลาหน่อย
สวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับโนลวงคู่ใส่ตัวปดเข้าสุดยอด
เหมาะ
แล้วก็หมูสามชั้นหนุ่มกวน รออยู่ที่ท่านนี่
สุดยอด